สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีย่ามสาวสาวเนาะพี่น้องย่ามสาวบรรยากาศยุทาพี่น้องทางบ้านตัางหลางพ่อแม่พี่น้องอาจสิเห็นพี่ไม่ท่ายิปเปิดคลิปยูนหนีบ,บ่อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นทางของหมู่บ้านเนาะพี่น้องเป็นทางได้ทางไม่ทางค้นกรีด อันดีอันงามแหละพี่น้องคุณแหละวัดของข้าก็อยู่ข้างหน้านูน่นบรรยากาศอยู่บานเนะพี่น้องตอนนี้กันนาะสิประมาณเจ็ดม่วงไปพี่น้องเจ็ดมวงครึ่งพี่น้องบนหน้าเสื้อว่าซาบันตั้งรางสีได้ทารลายขนาดนี้มู่บานอื่นเขาเห็นเขาเจาะกระสออนได้พี่น้องเขาเจาะกระขิดว่าปอดบันตั้งรางห่าเก่งท่านะพี่น้องปีเดียวได้ ก็สิได้กันยอนพ่อแม่พี่น้องเอ็ซีเนี่ยพี่น้องที่ซอยเรือมาบอกว่าสิเป็นคนลาวคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนาะคนไทยที่อยู่ไทยคนลาวที่อยู่ลาวเนาะพี่น้องเพิ่นก็ซอยมาสูบเออไลยหูไลยคนก็ได้เฮ็ดให้บ้านเฮามีทางค้อนกีดเนาะพี่น้อง มือนี้เป็นมือของจูซองเป็นจูซองนะพี่น้องจูซองหรือว่ากลุ่มซองเอาอนี่ชีพูดอึ่นไม่ไหวแล้วโอ้โถ่ผมวาเนี่ยมันจะผมไหลแต่ว่ามือนี้เ,เด็กหน่อยโบลายพี่น้อ <c oughs> งสงสัยเขาจะของเหยียดเหมือนเป็นมื้วันจันทร์เขาจะของเหยียด เพิ่นกอยท่านจักสอบนี่ล่ะเศร้สาสอบเพิ่นกอยเศร้สาสอบบาทเดียวพี่น้องเออเมือว่านี่จูนหนึ่งกับเศร้าสอบฮั <c oughs> กมือนี่รู้ซึ้ว่าคดบางเพราะว่าเขาจะขอยห้องียน ทำมือได้ถือมือพาคุ้งเพียนค่อะโอ้เด่งหน่อยแบบส่วนส่วนส่วน,วนกันพี่น้องเป็งหน่อย,ลยหลาไลายจนหอดผี่เนาะจนสิหอดจนหอดชีวิตส่วนปีใหม่เลยพี่น้องมืนอนก,ก็วิสวนไปหอดเถื่อนคุนแล้วเถื่อนน้องมู่วานเด็ดต่อไปเลยพี่น้องจนหอดคุณแล้วหน้าบ๊เผาบ่คิดบ่ฟันได้พี่น้องอ่าสิ ได้ทางคอนขีดลายปาน,นี้พอเป็นพี่น้อง fc มันก็ซอยมน้าลายอีดิทธันกระหมัดอันนี้ต่อไปเดินนะพี่นอ้องหมอูอ่าีหมูวัานถึกจุ่ซองมาหมูจะถึกจุ่ซองเนาะบานไตไปนี่ถือจูกก่กบมันหน่อยบันแาาบงเทียนวะฮะพี่จังก่อ แล้วท่าได้สุกดิวายุปข้าอาโอ้ตัดแล้วโอ้ตัวเอื้อตัดหนตัดแล้วตัดบางมือนะเนาะตัวถ่ายคลิปไปให่แหละเมื่อวานนี่แหละบเปอบม่เป็นมักบมี่เสียกเป็นข่อดิมมาละสิรักตัวท่านเดืเวียนถัวนี่ หลักโลดหลักโดดโอ้น้องแจนหนุ่มพี่เมื่ได้ไปไทยอีกบ่แจนไปไปไปมือใดขาวัสคาบัสบอกจัดอันนี้กินหนามาจะถอยก่อนที่เห็นงานอีสังแจนอยู่ไทยค่ะแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านเงินเดือนเดือนเท่าไหร่เดือนหนึ่งอ้าอมือถามือถือคือใดดีแท้เราบริยุทธ์ได้ละบริยุทธ์แต่กินอยู่น้ำเพลินบ่ล่ะโอ้กินเองกินอยู่ตาม กะถือว่ากะธรรมาดาคขนา,ก,ากินอยู่ต่างนะพี่นาะแขกินอยู่กจกว่าแงมับจอเาหน้าหัเทัวไชเ้<อ>าวาเ <c oughs> ท้ทาหาักเวาัเทเ้าวไเจ้ ชาซื้อเขยลักซีเขยลักซีโอ้โอ้ซื้อได้แบบโมหุจับนู้นถึงแจ้งงานไหนอันนู้นสิ่งพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศบานเฮาทาอันนี้เบิ้งเชยกันพี่น้องว่าปีนี้เฮาสิได้ทางหอดไซเนาะพี่น้อง สีใดหอดไซสสีใดลายปานใดเนาะพี่น้องซอยเบิองซอยเป็นกำลังใจให่เนเด้อพี่น้องสร้างโมบ้านต่างด้ามของพวกเราอ๋อดังมัดอยู่ขามต้นมักมีพี่น้องมักมีเป็นลายดีมักมีข้าจักจ็บตน้นเพื่อนเอือรับเนาะพี่น้องเจ่าเดืหรือว่าเขาทำมาหรือแกย่าเขาหลัวเขาก็ทำมาหลัวเขา

มุวันทุกอย่าปเคี้ยนมือนี่โอ้ข้าเห็ดทามหอมหม้อไรล่ะหองหม้อไรล่ะหม้อซีล่ะนี่กระเฮือนน้องมูวานน้องพี่น้องร้านไปไหม หลายลายเตอ๋อพี่น้องแต่ว่าปีใหม่ว่าท่านได้เอาเงินของแม่ป่าที่อยู่ตามประเทศมาใหา้ผู้ใหญ่เพื่อนสำน้องพี่น้องแปดแสนกีบเดี๋ยวมือนสิไปปักเซ่หละกะสิ สีเอามาพี่น้องเพราะว่ามื่มือนั่นไงเอามาแหละแต่กาบวอรนไันใหายนะเพราะว่าเพิ่นบวอร์ทันในรวบเงินเนาะพี่น้อามันนี้บาซุกเอาหายแล้วพีใหม่บวอร์ทันดาวหายเนาะพี่น้องอื่นกองก็นั่นเสียเอาไม่หายนี่นะแหละหำตัดบ้านแต่แซนกีเอาหายพิ่นสมทบในการเททางนี่ยแหละพี่น้องเงินนี่แม่ป่าจากฝรั่งเศสเปนี่ลงทางไปเลยพี่น้องเทปไปฮอดพูนเดี๋ยวย่างไปเบิ่งปูนก็พี่น้อง ทางนะเพิ่นเปิดเพลงเนาะเดี๋ยวสิซุ้มเอาซาพปปี่น่องยยาดติดดีการซีดขึ้นไปพวกูพี่น่องปูเน,นี่พวกปูก็แห่ซอ,อยกันพี่น่องได้ซ้ำได้ก็เอาแต่ว่านีนีก็ถือว่าหลายๆแหงนั่นแหละดีใจล้วพี่น่องได้ซ้ำนี่ก็ดี

เนี้ยไงม่หล่อนี่คือไม่ใส่ตอนนี้แกนไหนใส่ของน้องห่างป่ะพี่น,อน้องจะงงให้จะสียางมาเบิ่งเพ,พิ่นอ,กอ,นอีกนเนาะเดี๋ยวยางไปดพักก่อนพี่น้องไปเบิ่งพักที่พี่ใหม่ปลูกไว้เนาะบางามแล้วบ่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นกอยมือนี่ก็คือทราบสอบเสาเดียวเด้ยพี่น้องแล้วแล้วทราบสอบกะพักพรน,นะ เดี๋ยวยัง,ยงไปเบิง์พักก่อนพักที่สวนแล้วค่ะพ่านพระต่างแต่ปีไใหม่บงปปใหม่กับบัวรีวิวนะพี่น้องว่าพักเป็นจังไรง่ามอยู่บนน้องพีน่น้นงนองเบี้ยวมือนี้ซิมาถ่ายใพ่คอมเม่พี่น้องเอสซีเบิรง ขายบวไหพลพี่น้องข้างน่นนี่แหละพี่น้องพักอยู่ข้างในเนะเาะพักเดี๋ยวสิไปเบิง่งตัวนี้พักตัวใหญ่พี่ใหม่ปลูกไใบตั้ตงแต่เราพระท่านไปไ่ายผู้พี่น้องบวได้ห้าปุ่นมาใส่เริ่มขี้ลายละพี่เป็นพักที่บงใบบางหันเนาะเริ่มงามแล้วพี่น้อง เริมงาาแ้วแต่ว่าบบไว้กับหนุกตอดพี่น้องมิเตน,นุกกิน <c oughs> นะมิเตห้อยหนุกไดพี่น้องตอดใบมันนี่ใหญ่นั่งโบท่านหนุกตอดกินอันนี้พี่ไม่เอาผ้ามาคุ้มเพราะว่าหนุกมันกินแหละพี่น้องหนุกตอดก็ได้เอาผ้ามาคุ้มแต่ว่ากะมันกะลงไปเบื้องดุมคือเก้ากินคือเก้าตอดคือเก้าพี่น้อง มีตะหอยหนุกกระล่างเคีองอ่ะแบบพี่น้องกระล่างเริ่มงามนี่เป็นพักอันนี้พักปังเนาะพี่น้องพักปังอัันน้นกาศพักหอมปอมกับพักซี่พี่น้องพักหอมปอมกับพักซีนน่นั้นนั้นตัวเก่ามัา นั่นน่ะเป็นนั้นพักสลดัดพี่น้องนั้นพักสลัดก็งามเลยพี่น้องกําลังสเลื่อนงามกําลังเลื่อมงามกําลังเลื่อเลื่อมใหญ่เนาะบ่งติดแต่กําลังเลื่อนนี่พี่น้องนั้นพักที่ฮอตที่พี่ไม่บ่งไหวนนกับสีมาโฮสยามเสาแหละ พักสลัดหกกงกระง่าดินอยู่มองนี้มันงาม้าพี่น้องกระแทงว่าใส่ผุนใส่นนยังแน่มันก็นเลยพ่อเบิง่งพักสล,กลัดกระล่างติดนี่เขาเนี่ยเขาเนี่ยมันก็าพี่น้องโอ้ตัวนี้คือเริ่มเหีเ่ยวเด้พี่น้องเริ่มเหี่ยว นี่พักขมปลอมก็พักซี่นี่ก็งามพี่น้องใบชิ้นไข่บางมันพักขมปอมพักซี่ก็งามพอดีกินพี่นอ้องพอดนีใส่ป่นใส่แจ่วใส่ลาบใส่กินกับลาบกับก่อยตัวน,นี้ก็มีตะหอยไก่เฉียดเด้อพี่น้องหอยไก่เฉียดสวนใหญ่ เยวสีลงไปเปิดน้ำพี่น้องะกะซีโฮสพี่น้องพ้อมาเปิดน้ำเนาะไม่เห็นมงังคุงกรลังเหลืองพี่นอ้อง,งเหลืองเบาแห้งหรอกแต่กะสีปิดเลยปิดเมื่อโปงพี่น้องป้าใวหย,ยาบบรอก,กินเนาะนี่มันกะเรืองเติบแล้วพี่น้องก็ได้เก็บไปเลยสะ เพิ้นหนำเพล้นไปโฮสพักอยู่พ่นละ Thank you. พี่น้องตอนนี้ห้องกระฮดแล้วล่ะพี่น้องเรียบร้อยผักกำลังงนะีย่ยยูเบ้องนี้พี่ไม่ปลูกเองทั้งเบิร์ดเดอร์พี่น้องนั่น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 แต่ว่าโบโทอนแต่ก็หนกพี่น้องหนุกหนกมันหนักตอดนะแต่ว่ามันแค่เนี่ยแต่มันตอดผักกาดเนาะพี่น้องผักสลัดมันบดไอตอดหนกบดไอตอดผักสลัด นั่นนะ่ะก็เป็นพักซี่ก็พักห้องปอมพี่น้องก็ลังงามก็ลังพอดีกินอันนี้พักซึ่งนี่ก็บา้านใหญ่ใหญ่พวกไวกับเขาได้คือเก่าได้พี่น้องหนุ่มขาวทางลุ่มพี่น้องอน,นี่นี้ยงข,งของเขามันโบหุ่งเห็นว่าซึ่งนี่ตอดจนเบิดพี่น้องหายกว่าใกล้อันนั้นก็ใกล้ตอด เดี๋ยวเขามาเบิ่งเพิ่นเพดทาาเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเปิดเพลงียงดังโมโหว่าสิดติลิขศิษย์หรือบอกนี่แหละพี่น้องปูนซาสอบหรือว่าหนึ่งตนเนาะเพิ่อนก่อยแล้วบาทเดียวเลยพี่น้อง คนแมมต่านากรตมูนไรมูบยด้วยไหมเจ้ากระดิกอยบาทเดียวมือนีก็เป็นกลุ่มจู่องมืออื่นกับจู่องพี่น้องมือหือก็เป็นจู้หนึ่งเนาะสลับกันไปสลับกันมาสวัดดิลิิทธิตัวจังเนาะพี่น้อง

ไอ้หนีไอ้ไอ้ไ้นิเหมือนกันเหยาเข่าเหย้าเข่าหาวันของเทพอันนี้ของเทพปูนลงอีกแล้วนี่พี่น้องข้าซาเวลาลดขึ้นลดลงสีแตะแล้วนี่แฉมันไปพี่น้องแล้วก็สิ่ดตจบคลิปไปเพียงซามีเดอร์ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปมีเดอร์พี่น้อง เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กาสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเดอ้อบ๊ายบาย